รู้สึกเหมือนเป็นการเปลี่ยนโลก การใช้งาน iPhone Air และ iPhone 17 Pro Max ทำให้เราได้พบกับความสนุกและความสะดวกใหม่ๆ ที่เหมือนเป็นทางเลือกที่ไม่มีทางกลับไปได้อีกแล้ว มาดูกันว่าทำไมทั้งสองรุ่นนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่อาจหลบหนีได้จากความรักในเทคโนโลยีได้อีกต่อไป เริ่มต้นด้วย iPhone Air ที่เป็นรุ่นเต็มไปด้วยความสะดวกสบายและความงามที่เหมาะสำหรับการใช้งานในวันประจำทั่วไปการใช้งานมันเหมือนการเดินเล่นในอากาศเย็นๆที่ทำให้เราได้รับความสดชื่นและสบายใจมันเป็นเครื่องมือที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานทุกวันที่ไม่ต้องมีความซับซ้อนเกินไปแต่ยังมีความสามารถที่เหมาะสมในการใช้งานในชีวิตประจำวันมันเป็นเพื่อนร่วมทางที่เหมาะสมสำหรับการเดินทางและการทำงานในวันประจำทั่วไป แต่เมื่อมาถึง iPhone 17 Pro Max มันเป็นเรื่องอีกก้อนแก้วที่เพิ่มความสมบูรณ์แบบให้กับการใช้งานเทคโนโลยี การใช้งานมันเหมือนการเดินทางไปยังโลกที่เต็มไปด้วยความสนุกและความสะดวกสบายที่ไม่มีทางกลับมาได้อีก มันเป็นเครื่องมือที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสามารถและความสะดวกสบายที่ไม่มีขีดจำกัด มันเป็นเครื่องมือที่สามารถทำให้การทำงานและการเล่นเกมของเราเป็นเรื่องง่ายๆ และมีความสนุกสนานที่ไม่มีทางหยุดยั้งได้ แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจการเลือกใช้ iPhone Air หรือ iPhone 17 Pro Max จะขึ้นอยู่กับความต้องการและความสะดวกสบายของแต่ละคน มีคนที่ต้องการความง่ายเพียงพอและความสะดวกสบายในการใช้งานในชีวิตประจำวันมีคนที่ต้องการความสามารถและความสะดวกสบายที่ไม่มีขีดจำกัดในการทำงานและเล่นเกม และนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจการเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับตัวเองจะทำให้การใช้งานของเราเป็นเรื่องง่ายและมีความสุขมากขึ้น มันเป็นการเลือกที่สำคัญที่จะทำให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความสะดวกสบายและความสนุกสนานที่เราต้องการ คุณคิดยังไงกับการเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับตัวเอง มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือก iPhone Air หรือ iPhone 17 Pro Max มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในการเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับตัวเองได้เลย